สวัสดีครับ ขอนำเสนอ Competency Conceptual ครับ วันนี้อยากจะพูดคุยกับพวกเราเกี่ยวกับเรื่องของ ลักษณะเด่นของนักขาย ในฐานะที่ปรึกษาครับ หลายท่านอาจจะเรียกว่าเป็น Solution Selling นะครับ บางท่านก็เรียกว่าเป็น Account หรือ Project Selling ก็แล้วแต่ครับ ทั้งหมดแล้วเป็นลักษณะของการที่เรากำลังมองครับ หากใครกำลังอยู่ใน ฐานะนักขายที่ให้คำปรึกษากับลูกค้าด้วย เรามาดูกันสิครับว่าเราจะพัฒนา Competency ของเราในเรื่องอะไรบ้างนะครับ Competency ของเราก็อาจจะต้องเริ่มต้นด้วยการที่เราเชี่ยวชาญเรื่อง Solution ที่เราจะเป็นผู้เสนอครับ การเชี่ยวชาญนี้สินค้าหลายสินค้าครับ เรากำลังพูดถึง ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะที่คอย support เรากับพนักงานขายที่มีความเชี่ยวชาญ ความเชี่ยวชาญจะไม่ไม่เท่ากันแน่นอนครับ ถ้าเกิดพนักงานขายมีความเชี่ยวชาญเก่งกว่าผู้เชี่ยวชาญนั้น อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัว แต่ลักษณะนี้คือ พนักงานขายก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจ และ มีความเชี่ยวชาญเรื่อง solution ที่จะนำเสนอด้วยนะครับ เพราะเราต้องเป็นผู้ให้คำปรึกษา แต่แน่นอนครับ ความลึกซึ้งของ solution นั้นอาจจะมีมากขึ้นไปอีก ที่เราต้อง ให้ผู้เชี่ยวชาญคอยมาช่วยเหลือเราเพิ่ม แต่น้อยเราต้องเข้าใจ conceptual ประโยชน์หรือรายละเอียดของ solution นั้นๆครับ เพราะมิฉะนั้นเราก็จะกลายเป็น order taker order taker คือแค่ไป เอายอดมาแล้วก็เสนอของไป ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นที่ปรึกษาครับงั้นนักขายในฐานะที่ปรึกษาคือจะต้องรู้สินค้าหรือบริการของตัวเองที่เป็นเชิงลึกในระดับของความเชี่ยวชาญ ด้วยตัวเองครับ ต่อไปครับนำเสนอข้อมูลที่เป็นจริงด้านเทคนิคอย่างครบถ้วน จะมีข้อมูลทางด้านเทคนิคประกอบละ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช่พวกสินค้า ทั่วไปสินค้าคอน sumer นะครับ เพราะสามารถที่จะขายแล้วลูกค้าเกิดความเข้าใจในสินค้าได้เลย เพราะตัวสินค้าบอกบอกของตัวเองไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นขาย solution นั้นเราอาจจะต้องเข้าใจทางด้านเทคนิคงั้นเราต้องมีข้อมูลหรือมีเอกสารหรือเข้าใจข้อมูลประกอบที่จะทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่นใน solution ของเรานะครับ บางครั้งครับเราอาจจะต้องเข้าไปร่วมตั้งแต่เริ่มต้นเลย เราเรียกว่า ground work นะครับทำงานร่วมกับลูกค้าในการออกแบบ solution หรือ create solution หรือ customize solution นะครับขึ้นมา เพื่อให้เกิดประโยชน์ตรงความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง ตรงนี้นะครับ ขายในฐานะที่ปรึกษามักจะให้ความสำคัญครับว่า เป็นไปได้แล้วอยากจะขอเข้าไปทำงานร่วมกับลูกค้า เพราะถ้าเกิดให้ลูกค้า ออกแบบโซลูชันที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว และเราค่อยๆเข้าเสนอ มันก็จะกลายเป็นเรื่องของการที่เปรียบเทียบทางด้านราคา เพราะลูกค้าทำงานไปเยอะกว่าให้เราไปเสนอโซลูชันที่จะ implement ถ้าเกิดเราไปโอกาสไปร่วมเลย ลูกค้าก็จะมองเราเป็น นักขายที่มีคุณค่าครับ งั้นเราต้องไปค้นหาความต้องการที่แท้จริงของลูกค้า มากกว่าที่เราจะคอยหรือรอว่าลูกค้าต้องการอะไรแล้วค่อยเสนอขายครับ งั้นนักขายในฐานะที่ปรึกษาจะเข้าไป เริ่มต้นจาก การที่ลูกค้ามีแค่แนวความคิด แล้วก็นำเสนอฟีเจอร์ฟังก์ชันโซลูชันหรือ benefit ต่างๆ ให้ลูกค้าได้เห็น เพื่อสร้างฐานร่วมไปกับลูกค้านำไปสู่โซลูชันที่ customize ให้กับลูกค้าโดยตรงครับ มุ่งมั่นทำให้ลูกค้าเกิดความเข้าใจในโซลูชันครับ แน่นอนครับอาจจะต้องมีการนำเสนอ มีการ Presentation มีการ demo มีการทดลองใช้ หรือให้ลูกค้ามาดูที่โรงงาน หรืออาจจะให้ลูกค้าไปดูที่ไซต์งานที่เป็น reference ต่างๆ อันนี้เป็นรายละเอียดแล้วครับ แต่ว่านักขายในฐานะที่ปรึกษาจะไม่ได้แค่เล่าเรื่องพูดบรรยายในฐานะผู้เชี่ยวชาญ และก็ไม่ได้ทำให้ลูกค้าเกิดความเข้าใจ เพราะอยากให้ลูกค้าแค่เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวเรานำเสนอได้ดีแหละ ไม่ใช่ครับ นักขายในฐานะที่ปรึกษาคือให้ลูกค้าเป็นผู้ตัดสินใจว่าโซลูชันที่เรากำลังจะนำเสนอนี้ตอบโจทย์เขาจริงๆ เขาได้ประโยชน์จริงๆ เพราะอะไรฮะ เพราะเขาก็จะต้องนำเสนอผู้บริหารระดับสูงในองค์กรของเขาต่อไปด้วยครับ เพราะจะมีกลุ่มบุคคลที่คอย ตรวจสอบตัดสินใจ ให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งครับ นักขายในฐานะที่ปรึกษา มีความเชื่อมั่นในตัวเองครับ ศักยภาพของตัวเอง และเรื่องที่นำเสนอครับ ในจุดนี้สำคัญมากครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะ เราจะได้รับคำถามค่อนข้างเยอะ จะได้รับการ เจาะลึกในรายละเอียด ไม่ต้องกังวลครับ เราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะตอบได้ทุกเรื่อง แต่เราต้องเชื่อมั่นครับว่าเราสามารถช่วยเหลือเขาได้ และเราหาผู้เชี่ยวชาญที่มากกว่านี้มาช่วยเขาได้ องค์กรเรามีครับ เราเป็นนักขายในฐานะที่ปรึกษาทำให้เขาเชื่อมั่นไว้วางใจครับ ว่าเรามีทีมงานที่รองรับเราอีกที่จะมาช่วยเหลือเขาครับ นี่คือคุณลักษณะเด่นๆนะครับของนักขายในฐานะที่ปรึกษาที่ท่านสามารถที่จะ นำไปประยุกต์ใช้กับตัวท่านได้ครับ